กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสาวลาวบ่าวกำแพงอีกแล้วค่ะ มื้อนี้หนูสิมาเฮ็ดตำหน่อไม้ส้มนะคะ อันนี้เป็นพริก พริกที่หนูเอาไปคั่วนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีกระเทียม มีหอมแดงค่ะ พอหนูเอาไปคั่วบางอย่างนี้ หนูก็เลยบ่ได้ถ่ายดอกค่ะ เพราะว่าเวลามันมีน้อย เดี๋ยวก่อนอื่นเราก็ตำส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันก่อนเนาะค่ะ ส่วนไผสิใส่เป็นพริกผงก็ได้ค่ะ หรือว่าสิใส่เป็นพริกแห้งก็ได้ค่ะ เอามาคั่วนะคะ แต่ว่าหนูคิดว่าใส่พริกอันนี้มันน่าจะแซ่บกว่ากัน หนูก็ตำได้ละเอียดแล้วนะคะ ได้แค่นี้ละค่ะ แต่ในส่วนของหน่อไม้ส้มหนูเอาไปต้มไว้แล้วล่ะค่ะ ต้มผ่านน้ำแล้วก็เอามาล้างน้ำอีกน้ำหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะบ่ให้มันส้มจนเกินไปค่ะ แต่หนูถ่ายแบบเร่งรัดขั้นตอนดอก เพราะว่าต้มหน่อไม้ส้มมันก็ง่ายๆเนาะ แล้วเราก็เอามาล้าง ล้างแล้วก็บีบน้ำส้มมันออกค่ะ เราก็สิได้หน่อไม้ส้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ตำ อันนี้เราสิตำคล้ายๆกับซุปนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหนูสิบ่ใส่เป็นข้าวคั่วนะคะ หนูสิตำคือแบบว่าตำคือน้ำพริกนี่แหละค่ะ บางคนก็สิตำใส่ปลาทูก็ได้ หรือว่าเฮ็ดเป็นน้ำพริกก็ได้ค่ะ แต่หนูหั้นมักแบบนี้ หนูว่ามันแซ่บกว่ากัน บ่ต้องใส่ปลา เดี๋ยวเราปรุงกันไปเลยค่ะ แต่หนูสิใส่เป็นน้ำตาลเพื่อที่จะให้มันตัดเปรี้ยวนะคะ แต่เราบ่ได้ใส่หลายดอกค่ะ ใส่น้อยหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นน้ำปลาร้าของเราค่ะ ปริมาณแล้วแต่เด้อค่ะ ว่าเราเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลาย แป้งนัวค่ะ เกลือค่ะ แล้วเราก็ตำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ พอเราชิมได้รสชาติที่ต้องการแล้วนะคะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ต้นหอมหนูมันก็สิเหี่ยวแหน่น้อยหนึ่งเนาะ ก็บ่เป็นหยังค่ะ บ่ได้แม่นต้นหอมดอกค่ะ มีผักชี ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ไอ้ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ ผักอิหยัง ผักหอมป้อมนะ บ้านหนูเอิ้น ประเทศไทยเขาเอิ้นผักชีหรือเปล่า ผักชีเนาะ หนูก็บ่แน่ใจ แต่บ้านหนูเอิ้นผักหอมป้อมเด้อนี่ เราก็ตำส่วนผสมเข้ากันอีกรอบหนึ่งค่ะ แค่นี้เป็นอันเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยค่ะ พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ในส่วนของผักก็บ่มีผักเด้อมื้อนี้ แต่มีหัวกะหล่ำอยู่อันหนึ่ง เดี๋ยวหนูกินกับกะหล่ำเอา พร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ สำหรับ เขาเอิ้นว่าซุปก็ได้เนาะค่ะ สำหรับซุปหน่อไม้ส้ม แต่หนูบ่ได้ใส่ข้าวคั่วเนาะ หนูบ่มัก หนูก็เลยตำแบบนี้แหละค่ะ บางคนมักก็สิใส่ข้าวคั่วลงไปก็ได้ แต่หนูบ่ใส่เด้อค่ะ ซุปหน่อไม้ส้มค่ะ บ่ได้ใส่ปลาดอก ซุปแค่หน่อไม้ของเขาล้วนๆเลย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงส่ำนี้นะคะ ลาไปแล้ว ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ